สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะคะแต่ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาดูก่อนนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะที่ให้ไว้มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดอยู่แปดสูตรนะคะมีอยู่ทั้งหมดอยู่แปดสูตรตัวที่ชนกันครบทั้งแปดสูตรไม่มีมันมีตัวที่ชนกันเจ็ดสูตรก็คือเลขหกกับเลขสี่ปรากฏว่าตัวชนเจ็ดสูตรไม่เข้านะคะมัน เข้าตัวที่มันชนอยู่ที่หกสูตรนะคะชนกันอยู่ที่หกสูตรมีตัวชนกันอยู่ที่หกสูตรก็คือศูนย์ หนึ่ง สองนะคะศูนย์ หนึ่ง สองนะคะรองก็คือเลขเจ็ดนะคะซึ่งผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือแปดศูนย์เจ็ด นี่นะคะหลักสิบของเราก็คือเลขศูนย์นะคะหลักสิบคือเลขศูนย์ตัวที่เป็นตัวรองตัวกันไว้มันเข้านะคะเป็นว่าสูตรของเราจากแปดสูตรหลุดไปสองสูตรเข้าหกสูตรนะคะเรามาดูต่อค่ะว่าสูตรของเราจะเดินต่อได้ไหมสำหรับสูตรที่มันเข้านะคะสูตรที่หนึ่งนะคะมาครบสิบหน่วยด้วยนะคะสูตรที่สองก็เข้าก็ครบสิบหน่วยเหมือนกันนะคะสูตรที่สามก็เข้านี้ครบสามตัวเลยนะคะแปดศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็ สูตรที่สี่สูตรนี้ก็เข้านะคะแล้วสูตรที่ห้าสูตรนี้มันหลุดหลักสิบนะคะมันมาเฉพาะ หลักหน่วยนะคะมาเฉพาะหลักหน่วยเราก็จะเก็บมันไว้ก่อนนะคะแล้วก็อีกสูตร สูตรที่หกนะคะอันนี้ก็เข้านะคะหลักสำหรับหลักสิบนะคะสูตรที่เจ็ด หลักสิบก็เข้าแล้วก็มาครบสิบหน่วยร้อยเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ส่วนสูตรที่แปดนี้หลุดหลักสิบนะคะเข้าเฉพาะหลักหน่วย ได้ ได้หกสูตรนี้มันจะเดินต่อได้อีกไหมนะคะแล้วก็อีกสูตรนี้เป็นสูตรเดิมที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ สูตรเดิมซึ่งมันเข้ามาแล้วยี่สิบหกงวดนะคะเข้ามาแล้วยี่สิบหกงวดคำนวณไปยี่สิบแปดงวดหลุดไปสองงวดนะคะงวด นี้มันเข้านะคะที่งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเพราะว่ามันจะหลุดในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะหลุดหลักสิบนะคะมันเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะก็เลยไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้ว พอวันที่สิบหกมิถุนายนมันเข้ามาอีกนะคะเดี๋ยวจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเปรียบเทียบกันเพื่อชนกันแล้วก็นำมาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เรามาดู เอาสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะสูตรที่หนึ่ง เริ่มต้นสูตรนี้เลยก็แล้วกันนะคะสูตรนี้เราจะใช้หลักแสนนะคะใช้หลักแสนเป็นตัวแรกใน การที่จะนำมาคำนวณเป็น หลักสิบนะคะ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งก็คือสามก็จะเป็นตัวแรกก็คือสามแบบนี้นะคะเป็นตัว ที่หนึ่งตัวที่สองบวกหนึ่งก็เป็นสี่ตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นห้า ตัวที่สี่บวกสองเป็นเจ็ด ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นเก้าตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ มีอยู่เจ็ดตัวนะคะสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์คือตัวที่มีโอกาสมาในหลักสิบบนงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะคะสูตรนี้เข้ามาแล้วยี่สิบหกงวดหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นนะคะจากยี่สิบแปดงวดมันจะเข้าเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดได้ไหมไปลุ้นกันนะคะงวดที่มันหลุดมันก็ไม่ได้หลุดไปไหนนะคะมันหลุดเข้าหลักหลักหน่วยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบค่ะแต่ว่ามันจะมีช่วงที่หลุดนะคะก็คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนาที่หลุดเข้าไปในหลักหน่วยนะคะแล้วก็ งวดของวันที่สิบหกธันวานะคะก็หลุดไปที่หลัก หน่วยเช่นกันนะคะสูตรนี้มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยนะคะบางครั้งก็สิบหน่วยร้อยเลยนะคะอย่างเช่นนี้เจ็ดห้านะคะ แล้วก็สามห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดแบบนี้นะคะหกหนึ่ง อันนี้มาเฉพาะหลักสิบเราเน้นที่หลักสิบแต่ว่ามีโอกาสมาครบสิบหน่วยแต่บางครั้งมันก็หลุดจากหลักสิบมาหลักหน่วยได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นงวดนี้นะคะอันนี้ก็มาหลักสิบนะคะนี่ก็ห้าเก้าศูนย์แปด นี่นะคะ ศูนย์ห้าหกเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งสองนี่หลุดหลักสิบแล้วก็อันนี้ก็กลับมาครบสิบหน่วยได้อีกเหมือนเดิมนะคะศูนย์เจ็ดมันจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราไปลุ้นกันค่ะต่อไปดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองสูตรนี้เข้ามาแล้วทั้งหมด สามสิบสองงวดนะคะจากสามสิบเจ็ดงวดมันหลุดไปห้างวดก็คือหลุดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะคะหลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้เราก็จะดูมันต่อนะคะว่าสูตรมันจะเดินต่อได้ไกลแค่ไหนนะคะสูตรของเราก็ง่ายๆนะคะเราจะใช้หลักสิบของสามตัวครั้งที่หนึ่งบวกด้วย หลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สี่นะคะก็คือหกเป็นสี่บวกหกค่ะ สี่บวกหกได้เท่ากับสิบ เอาหลักหน่วยมาก็คือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรกตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นหนึ่งตัวที่สามบวกสี่เป็นห้า ตัวที่สี่บวก หนึ่งเป็นหก ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นเจ็ดตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นเก้ามีอยู่เจ็ดตัวนะคะสำหรับสูตรนี้ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเป็นสูตรที่เป็นตัวเลขที่อาจจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้วสามสิบสองงวดมันจะเข้าเป็นงวดที่สามสิบสามได้ไหมไปลุ้นกันนะคะ สูตรแต่ละสูตรมีหลายตัวก็จริงนะคะแต่เมื่อเราเอาหลายๆสูตรมาชนกันเราจะได้ตัวเลือกที่มัน น้อยลงนะคะอาจจะได้ตัวที่เด่นเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามก็ง่ายๆนะคะสูตรที่สามง่ายๆเราจะใช้ หลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สามนะคะก็คือสองบวกแปด สองบวกแปดได้เท่ากับสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรก ตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นหนึ่งตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นสอง ตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสามตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นสี่ตัวที่หกบวกสองเป็น หกตัวที่เจ็ดบวกสามเป็นเก้า มีอยู่เจ็ดตัวนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้าตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกห้าเราไปลุ้นกันนะคะเราไปลุ้นกันว่ามันจะเดินต่อได้เป็น งวดที่ สามสิบสองไหมสูตรนี้เข้ามาแล้ว สามสิบเอ็ดงวดนะคะจากสามสิบสามงวดมันหลุดไปสองงวดเท่านั้นนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นมันจะเข้าเป็นงวดที่สามสิบสองได้ไหมก็ไปลุ้นกันงวดที่มันหลุดก็คืองวดนี้นะคะงวดนี้แต่ว่าแล้วมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้เราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันจะเดินต่อได้ไหมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้านะคะมีอยู่เจ็ดตัวนะคะสำหรับสูตรนี้ ต่อไปเรามาดูสูตรต่อไปเลยนะคะเราได้สามสูตรแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนท่านผู้ชมดูให้จบนะคะแล้วก็ดูการวิเคราะห์การนำมาชนกันด้วยจะได้เลขที่เด่นชัด เพิ่มขึ้นนะคะได้ตัวตัวเลขให้เลือกได้น้อยลงนะคะถ้าเราดูแค่นี้เราเห็นตัวเลขเยอะๆแบบนี้ก็หนีไปเลยนะคะหนีไปเลยแล้วเราก็จะไม่ได้ความจริงที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับสูตรที่สี่นะคะสูตรนี้ก็ คำนวณมาแล้วยี่สิบแปดงวดเข้ายี่สิบหกงวดหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นนะคะสูตรนี้เดินดีนะคะแล้วก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยเหมือนกันนะคะเรามาดูกันค่ะว่าสูตรของเรา ใช้ หลักร้อยนะคะหลักร้อยบนบวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สองหลักร้อยบนก็คือแปดบวกสี่บวกแปดนะคะแล้วก็บวกค่าคงที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยบนเป็นแปดหลักสิบครั้งที่หนึ่งเป็นสี่ หลักสิบครั้งที่สองเป็นแปดแล้วก็บวกค่าคงที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แปดบวกสี่ได้สิบสอง บวกแปดได้ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือหนึ่งเป็นเลขเด่นตัวแรกแบบนี้นะคะตัวที่สองบวกหนึ่งได้ สองตัวที่สามบวกหนึ่งได้สาม ตัวที่สี่บวกหนึ่งได้สี่ ตัวที่ห้า บวกสองได้หก ตัวที่หกบวกหนึ่งได้เจ็ดตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด มีอยู่เจ็ดตัวนะคะสำหรับสูตรนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดคือเลขที่มีโอกาสมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าสูตรที่สี่นะคะสูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดได้ไหมเราไปลุ้นกันนะคะจะเข้าเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดได้หรือไม่นะคะสำหรับสูตรนี้สูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรที่สองนะคะดูเส้นสีชมพูตรงนี้เราจะใช้หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักหลักร้อยนะคะหลักร้อยของสามตัวครั้งที่สามนะคะก็คือสองบวกห้า สองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ดนะคะเป็นเลขเด่นตัวแรกตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นเก้า ตัวที่สี่บวกสองเป็นสิบเอ็ดเอาหลักหน่วยมาคือหนึ่งตัวที่ห้าบวกหนึ่งได้สองตัวที่หกบวกหนึ่งได้สามตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งได้สี่ มีอยู่เจ็ดตัวเหมือนกันนะคะสูตรนี้ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะคะสูตรนี้เข้ามาแล้วยี่สิบเก้างวดจากสามสิบสามงวดนะคะหลุดไปสี่งวดหลุดไปก่อนหน้านั้นนะคะมันจะเดินต่อได้ไหมไปลุ้นกันนะคะมันจะเข้าเป็นงวดที่สามสิบได้หรือไม่นะคะ สำหรับสูตรที่ สูตรที่หกนะคะสำหรับสูตรที่หก สูตรที่หกนะคะเราจะใช้หลักสิบของสามตัวครั้งที่หนึ่งบวกค่าคงที่หนึ่งนะคะหลักสิบของสามตัวครั้งที่หนึ่งก็คือสี่ บวกค่าคงที่หนึ่งก็คือ สี่บวกหนึ่งนะคะสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับห้าเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ ตัวที่สองบวกสองได้เจ็ด ตัวที่สาม บวกหนึ่งได้แปดตัวที่สี่บวกหนึ่งได้เก้าตัวที่ห้าบวกหนึ่งได้สิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ ตัวที่หกบวกหนึ่งได้หกตัวที่เจ็ดบวกสองได้สาม มีอยู่เจ็ดตัวนะคะสำหรับสูตรนี้ก็คือ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าเราไปลุ้นกันและสูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่ ยี่สิบเจ็ดได้ไหมนะคะคำนวณยี่สิบแปดงวดเข้ายี่สิบหกงวดก็คือหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้น ไปลุ้นกันนะคะห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามจะมาไหมสูตรทั้งหมดนี้ เป็นสูตรเดิมนะคะเป็นสูตรเดิมของงวดที่แล้วถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากรู้วิธีคิดที่ว่ามันมาไปยังไงดูรายละเอียดเพิ่มขึ้นก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆก็ได้นะคะ เรามาดูสูตรที่เจ็ดนะคะสูตรสุดท้ายสูตรนี้เราจะใช้หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่สี่นะคะก็คือเก้าบวกหนึ่ง นี่นะคะเก้า บวกหนึ่ง ได้เท่ากับสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรก ส่วนตัวที่สองบวกสองเป็น สอง ตัวที่สาม บวกหนึ่งเป็นสาม ตัวที่สี่ เราจะบวกค่าคงที่ อีกหนึ่งเป็นสี่ ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นห้า ตัวที่หกบวกสองเป็นเจ็ด ตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด มีอยู่เจ็ดตัวนะคะก็คือ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าเราไปลุ้นกันนะคะเมื่อเรานำทั้ง นำทั้งเจ็ดสูตรนี้มาชนกันนะคะนำทั้งเจ็ดสูตรนี้มาชนกันเราจะเห็นว่าตัวที่มันชนกัน ครบทั้งเจ็ดสูตรมีหรือไม่นะคะขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะตัวที่มันชนกันมากที่สุดคือตัวที่มันมีโอกาสมามากที่สุดนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวที่ชนกันน้อยลงมา รองลงมามันอาจจะมาก็ได้ยังไม่มีใครตอบได้นะคะแต่ว่าเราต้องเน้นตัวที่มันชนกันเยอะที่สุดไว้ก่อนนะคะก็นั่นก็คือสถิตินะคะตัวแรกนะคะที่ชนกันครบทั้ง ครบทั้งเจ็ดสูตรท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ามีตัวไหนบ้าง เอาล่ะค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าตัวไหนที่มันชนกันครบทั้งเจ็ดสูตรบ้าง ก็ปรากฏว่าไม่มีตัวไหนที่ชนกันครบทั้งเจ็ดสูตรนะคะจะตัวที่มันชนกัน หกสูตรก็คือเลขแรกนะคะก็คือเลขสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกในเจ็ดสูตรนะคะสามจะมาไหมสำหรับหลักสิบบนงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะคะถ้าสมมุติว่าสามไม่มา ถ้าสมมุติว่าสามไม่มาตัวไหนที่น่าจะมาอีก ตัวที่สองที่มันชนกันหกสูตรก็คือเลขเจ็ดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเลขเจ็ด เจ็ดหรือสามจะมาใน หลัก ในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เราไปลุ้นกันแล้วถ้าสามไม่มาเจ็ดไม่มาตัวไหนที่น่าจะมาอีก ตัวที่ชนกันหกสูตรอีกตัวหนึ่งก็คือเลขแปดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ระหว่าง สาม เจ็ด แปดตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกห้า ไปลุ้นกันนะคะไปลุ้นกันสูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นี่ก็คือตัวที่มันชนกันหกในเจ็ดสูตรนะคะนี่คือตัวที่มันชนกันหก หกในเจ็ดสูตรส่วนตัวอื่นนะคะเลขสอง ชนกันที่สี่สูตรเลขหนึ่งชนกันห้าสูตรเลข สี่ชนกันห้าสูตรเลขห้าชนกันสี่สูตรเลขสาม เลขหกนี่ชนกันสามสูตร เลขเก้าชนกันห้าสูตรเลขศูนย์ชนกันห้าสูตรนะคะแต่ถ้าเราไปดูสูตรที่มัน มันเดินดีแล้วมันหลุดไปงวดที่แล้วนะคะเมื่อเรามามาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะได้ตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวก็คือเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็แล้วแต่จะพิจารณานะคะเลขหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะคะที่มันจะมีโอกาสมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะคะแม้ว่าในนี้มันจะมีเพียงแค่ห้าสูตรเท่านั้นแต่ว่ามันจะมีสูตรที่ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดู คือสูตรที่มันเคยหลุดแล้วมันกลับเข้ามาใหม่นะคะถ้ามันเข้างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเดี๋ยวดิฉันจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก่อนอื่นก็เอาแค่สี่ตัวนี้ไว้ก่อนค่ะเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะคะบางคนก็จะบ่นว่าเยอะเกินไปนะคะแต่ว่าก็ขอให้ใช้วิจารณญาณถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปเพราะสูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปในสูตรต่อไปที่จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสูตรของเราก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะคะมันก็เดินดีนะคะสูตรนี้ก็เข้ามาแล้วยี่สิบหก ยี่สิบหกงวดนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นก็คือแล้วก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยมากนะคะสูตรนี้มันก็หลุดในงวดนี้วันที่สิบหกมิถุนายนก็เลยไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะถ้าใครได้ติดตามคลิปนะคะแต่ว่ามันกลับเข้ามาใหม่มาครบสามตัวเลยนะคะก็เลยได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูในงวดนี้นะคะสำหรับสูตรนี้เข้ามาแล้วสามสิบ สามสิบสองงวดนะคะหลุดไปหลุดห้างวดนะคะหลุดห้างวดก็ถือว่าเดินดีเหมือนเดิมนะคะก็ถือว่าเดินดีเหมือนกันนะคะมีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้ตลอดนะคะมันก็จะหลุดสองงวดนี้นะคะติดต่อกันหลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาใหม่นะคะกลับเข้ามาใหม่ได้อย่างสวยงามนะคะแล้วก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้ด้วยนะคะมีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยเช่นกันนะคะเนี่ยงวดก่อนหน้านั้นเก้าหกก็มานะคะหนึ่งสองก็มาสี่สองก็มาหนึ่งเก้าหนึ่งแปดก็มานะคะก็จะมีงวดนี้ที่ไม่มาครบนะคะแล้วงวดนี้มันจะมาครบไหมเราก็ค่อยไปว่ากันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะแล้วก็สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรเหมือนกันนะคะเข้าสามสิบเอ็ดงวดแล้วหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นเราไปลุ้นกันว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมนะคะสูตรนี้นี่นะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะแปดศูนย์เจ็ดก็เข้าสองตัวเลยสามตัวเลยนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้าจะเข้าไหมนะคะแล้วก็สูตรของเราก็สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วยี่สิบหกงวดเช่นกันนะคะเข้ามาแล้วยี่สิบหกงวดก็เดินดีนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นก็คืองวดนี้นะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกแล้วก็ล่าสุดมันก็เดินดีนะคะเข้ามาศูนย์เจ็ดก็เข้าครบนะคะแล้วก็สูตรนี้เหมือนกันนะคะก็เดินดีมาเข้ามาแล้วยี่สิบเก้างวดนะคะหลุดไปสี่งวดก็งวดนี้งวดนี้นะคะที่หลุดแล้วก็งวดนี้แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่ไม่ได้อยู่ในกระดาษแผ่นนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูงวดที่แล้วก็เข้านะคะสำหรับสูตรนี้ก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยเช่นกันนะคะเข้ามาแล้วยี่สิบหกงวดนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นนะคะคำนวณยี่สิบแปดงวดนะคะก็ดีเข้าดีนะคะถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามันเดินดียังไงก็สามารถทำย้อนหลังกลับไปดูได้นะคะงวดที่แล้วก็ศูนย์เจ็ดก็เข้านะคะเรามาลุ้นต่อว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมแล้วสูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันนะคะสูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันเข้ามาแล้วสามสิบห้างวดนะคะหลุดสองงวดเหมือนกันนะคะหลุดสองงวดเหมือนกันก็งวดของวันที่สิบหกธันวานะคะที่หลุดแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกงวดหนึ่งนะคะแล้วก็เข้ามาตลอดนะคะงวดที่แล้วก็เข้าที่ศูนย์นะคะศูนย์เจ็ด เรามาดูต่อค่ะว่าทั้งเจ็ดสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าตัวที่มันชนกันเจ็ดสูตรไม่มีเลยนะคะแต่ว่ามันชนกันที่หกสูตรก็คือเลขสามเลขเจ็ดและเลขแปดนะคะแต่ว่าเลขหนึ่งเนี่ยก็คือตัวที่มันชนกันเพิ่มขึ้นมาจากสูตรที่ไม่ได้ลงให้ในตรงนี้นะคะมันเพิ่มเข้ามาได้ก็เท่าๆกันกับสาม เจ็ดและแปด หรือบางครั้งนะคะอาจจะอยู่ในนี้สองตัวอยู่ในนี้หรือสามตัวอยู่ในนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะคะเพราะว่าสูตรมีโอกาสมาได้ทั้งสิบและหลักหน่วยนะคะบางครั้งก็อาจจะเป็นหลักหน่วยและบางครั้งก็อาจจะเป็นหลักสิบอยู่ในนี้แต่ว่าเราเน้นที่หลักสิบไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะงวดที่แล้วนะคะให้หลักร้อยนะคะหลักร้อยเน้นที่สุดก็คือเลขหนึ่งกับเลขแปดนะคะเลขหนึ่งกับเลขแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าอันนี้ในนี้ห้าสูตรมีหนึ่งกับแปดชนกัน มันไม่มีตัวไหนที่ชนกันครบทั้งห้าสูตรนะคะชนสี่สูตรก็คือเลขหนึ่งกับเลขแปดนะคะเน้นไว้ให้หนึ่งกับแปดเลขออกแปดศูนย์เจ็ดก็เข้าเลขแปดจริงๆนะคะเรามาดูต่อว่าสูตรของเราจะเดินต่อได้ไหมหลักร้อยจะเข้าตรงๆแบบนี้ไหม ก็หลักร้อยสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมคำนวณแล้วนะคะก็ได้เพียงแค่สองตัวที่เป็นเด่นที่สุดเหมือนกันนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีก เป็นคลิปต่อมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและหวังว่าทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีค่ะ